ทีมสโมสรตะกร้อจังหวัดศรีสะเกษพบกับทีมสโมสรตะกร้อชลบุรีเกาะจันทร์แคมป์
ดา มาเสิร์ฟผ่านเน็ตตลอดนะครับสุภกิจเปิดดีมากธนุศาสตร์ยกมาให้พายุเตะติดบล็อกแต่ว่าออกครับ สุภกิจเสิร์ฟอีกทีหนึ่งมงคล เปิดได้พอไหวไม่ยกมาชิดเน็ตแต่ว่ายังอยู่ถูกที่เปิดได้แล้วยกมาให้สุทธิเกียรติได้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยฮะต่อ8เสิร์ฟหยอดลูกโด่งไปนิดนึงมงคลเปิดสบายแล้วยกลูกนี้ให้สุทธิเกียรติเตะเหมือนซ้อมฮะนี่ยังไง กฤษดาเปิดพอได้อยู่มงคลยกมาโอ้น้ำหนักลูกนี้ เกือบล้นนะครับทางศรีสะเกษได้หรือเปล่าครับกฤษดายังเปิดได้สวยฮะ มงคลยกมาหัวเสาหนีบล็อกแล้วเตะไปติดพายุออก
ศรีสะเกษได้แต้ม
สุภกิจเสิร์ฟโอ้ลูกนี้เยี่ยม
ชลบุรีได้แต้ม
เสียจังหวะไปเองครับสุทธิเกียรติคำแสนแก้วสำคัญคือต้องพยายามเสิร์ฟตัดเกมลุกเขาให้ได้ด้วยโอ้กฤษดาก็ยังเปิดได้ดีฮะลูกนี้ยกห่างโอ้โหแต่ว่าสุทธิเกียรติคำแสนแก้ว สุภกิจเสิร์ฟมาก็ยังเปิดลูกเสิร์ฟได้สบายฮะ แล้วเนี่ยครับมาใส่มุมตรงครับกฤษดาเสิร์ฟไปทีหนึ่งธนุศาสตร์คราวนี้เปิดได้แล้วยกให้พายุน้ำหนักดี
ชลบุรี
5-6สุภกิจเสิร์ฟลูกนี้พลิกตาข่ายสวยฮะ เสิร์ฟคะแนนนี้มาทางสุทธิเกียรติแต่เปิดได้อยู่มงคลยกไม้กลางตาข่ายแต่ว่าเตะเข้าบล็อกดี
ศรีสะเกษได้แต้ม
เขาใช้เสิร์ฟครับ ครั้งแรกมากฤษดายังเปิดได้อยู่มงคลยกมาให้ลูกนี้โอ้โหเตะเต็มวงเลยครับกฤษดาก็เห็นเนี่ยแหละครับก็ยังเสิร์ฟไปแล้วคราวนี้สุภกิจเปิดได้แต่ว่าเตะติดบล็อกแล้วลูกล้นข้ามมาสุทธิเกียรติให้มาที่กฤษดายกมาให้ตำแหน่งนี้ยอดเยี่ยมมากครับ
ศรีสะเกษได้แต้ม
เองบ้างครับสุทธิศักดิ์เสิร์ฟทีแรกธนุศาสตร์เปิดไม่ถึงก็ดีแล้วลูกนี้ล้นหรือเปล่า ข้ามมาแล้วสุทธิเกียรติพยายามจะเข้าไปเล่นแต่ไม่ได้ฮะ
ชลบุรีได้แต้ม
เสิร์ฟไปที่เดิม ทางรัฐพงศ์เปิดดีแล้วยกหนีบล็อกมาให้ฮะ จากกฤษสิงห์ขอนอาจเตะหาย
ศรีสะเกษได้แต้ม
พานุพงศ์วงศาทุมเสิร์ฟมาที่สุวิชาเปิดสวยครับคราวนี้พานุพงศ์ยกมาให้โอ้โหน่าใจหาย
ชลบุรีได้แต้ม
ว่า พานุเสิร์ฟมาไม่ถึงก็ดีเท่าไหร่ฮะพานุพงศ์แต่ว่ารัฐพงศ์ยกมาให้ดีมากโอ้โหแต่ว่าเจอบล็อกของสุวิชา
ชลบุรีได้แต้ม
พานุพงศ์เสิร์ฟปั่นยอดมาพานุพงศ์รู้ฮะ เปิดสวยแล้วยกลูกนี้สวยฮะ พานุ เสิร์ฟไปจากกิจเปิดได้แล้วรัฐพงศ์ยกมาหัวเสา แต่ลูกนี้ออกฮะเน้นๆนะเสิร์ฟหยอดลูกนี้ รับล้นข้ามไปรัฐพงศ์ รับข้ามไปทีนึงแล้วคราวนี้สุวิชาเขาเล่นเองก็บิดมากเกินไปครับ พานุพงศ์วงศาทุมเสิร์ฟมาแล้วมาเปิดลูกมาไกลนิดนึงสุวิชาโอ้โหแต่ว่ายังกดลูกลอดบล็อกได้นะคราวนี้เสิร์ฟไหนมาเสิร์ฟเบาแต่พานุพงศ์เพชรลือเองก็เอาขึ้นมาได้สวยฮะแล้วยกมาให้ลูกนี้คราวนี้ไม่พลาดเลยครับสุวิชาธารา
ชลบุรีได้แต้ม ชลบุรีได้แต้ม
พานุพงศ์ใส่หนักๆไม่ที พานุพงศ์เพชรลือเปิดได้แล้วยกมาให้ลูกนี้เยี่ยมมาก
ชลบุรีได้แต้ม
พานุเสิร์ฟพลิกตะข่ายแต่ว่ารัตพงศ์ยังเปิดได้อยู่ห่างเยอะเหลือเกินครับติดบล็อกอยู่ พานุเพชรลือเอาลูกไปให้สุวิชาธาราได้แล้ว ดึงไปหลังลูกนี้นุเสมียนกุลเสิร์ฟอีกทีหนึ่งคราวนี้อภิสิทธิ์เปิดดี รัตพงศ์ยกมาให้แล้วป้าเอาไปหนีบล็อกไกลเลยครับไปหัวเสาเลยล่าง อภิสิทธิ์เสิร์ฟมาพานุเปิดได้อยู่ครับยกมาแล้วเล่นเองครับแล้วทำได้ดีด้วย ดูครับก็ยังเสิร์ฟดีครับ พานุพงศ์ ยกมาให้ลูกนี้แม่บล็อกไม่อยู่กดไม่จมครับ พานุพงศ์เสิร์ฟมา รัตพงศ์เปิดพอไหวอยู่มาแต่ยกมาห่าง ไปหน่อยฮะ พานุพงศ์วงศาทุมเสิร์ฟปั่นยอดพานุพงศ์เพชรลือเอาขึ้นมาได้แล้วยกมาให้สุวิชาเตะลูกนี้ผ่านบล็อกครับ9-10 10-9ขออภัย พานุพงศ์เปิดสวยรัตพงศ์เองก็ยกไปดีเหมือนกันครับนี่ครับ เตะผ่านบล็อกไปได้ครับ พานุเสิร์ฟหนักมา พานุพงศ์เปิดได้รัตพงศ์ยกมาให้ลูกนี้โอ้โห ชุดนี้จะมีแต้มหรือเปล่าพานุพงศ์เปิดได้ดีด้วยรัตพงศ์ยกไปหัวเสาอีกทีโอ้แล้วเตะใส่ตัวพานุเลยฮะจากกฤษตัวเองครับ ลูกนี้พลิกตะข่ายไปแล้วครับต้องเล่นลูกแก้ไขแล้วทำได้ดีด้วยสุวิชา พานุเสิร์ฟไม่หนัก จักริดเปิดไม่ดีต้องแก้ไขซื้อบล็อกแล้วครับ พานุให้พานุพงศ์ยกมาสุวิชาติดบล็อกเหมือนกันรัตพงศ์ได้มาให้จักริดเล่นโอ้โหก็ติดบล็อกของทางสุวิชาครับ พานุเสิร์ฟไม่แรง จักริดเปิดได้รัตพงศ์ยกมาให้คราวนี้เตะได้สูงกว่าบล็อกฮะ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง ยาวขึ้นมาได้ฮะเอาแล้วสุวิชาธาราไปพลาดเองครับ ต้องมีแต้มครับอ้าวต้องแก้ไขข้ามไปก่อนซื้อบล็อก พานุพงษ์เพชรลือยกมาให้เตะลูกนี้ผ่านบล็อกได้ฮะ พานุเสิร์ฟหนักมา พานุพงษ์วงศาทุมเปิดพอไหวอยู่แล้วรัตพงษ์มายกไปให้ลูกนี้ เด็ดขาดมากครับ เร็วว่า จะเสียดแต่ว่าเสิร์ฟดีครับคราวนี้ พานุพงษ์วงศาทุม ครับนั่นเป็นผลของศรีสะเกษกับชลบุรีครับซึ่งศรีสะเกษนั้นเอาชนะไปได้2ทีมรวดนะฮะ